สวัสดีครับคุณ 4 คลิปนี้เป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 4 นะครับได้แก่ผู้ที่เกิด 2484 2494 2504 2514 2524 2534 และ 2544 เป็นการพยากรณ์ของเดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe ให้กับหมอเบิ้ลและทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มด้วยนะครับและ intro มา การพยากรณ์ครั้งนี้นะครับเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นกันที่การงานสำหรับผู้ที่มีงานประจำนะฮะ ในช่วงต้นเดือนนั้นนะครับคุณ4ค่อนข้างที่จะเจอปัญหาเยอะเลยนะฮะเครียดเอามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานครอบครัวอะไรก็แล้วแต่แต่เรื่องของการงานนั้นเจอเต็มๆเช่นเดียวกันเจอข่าวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เจอแรงกดดันเจอในเรื่องความคิดความเครียดนะครับงานเยอะมากบางครั้งจนทำไม่ทันและเกิดการผิดพลาดจะต้องแก้ไขในช่วงต้นเดือนนั่นเองหลังวันที่22พฤศจิกายนไปแล้วทุกอย่างจะดูเบาลงแต่ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเพราะว่างานก็ยังคงเยอะอยู่ยังต้องทำอยู่หลายเรื่องยังต้องแก้ไขนะทำครั้งเดียวไม่ผ่านเนี่ยจะต้องทำหลายๆครั้งเพราะฉะนั้นคุณ4นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ตรวจสอบการทำงานของคุณดีๆก่อนจะส่งต่อไปยังแผนกอื่นๆแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดมากที่สุดนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่นักธุรกิจหรือว่าค้าขายกันดูนะครับต้นเดือนนั้นนะครับการค้าขายค่อนข้างจะเซ็งๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าค้าขายไม่โอเคเลยเงียบเลยนะฮะแล้วก็โดนปัญหาจุกจิกจุกจิกตลอดเวลาจนทำให้การเงินและการขายของนั้นมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาขายไม่ได้สักเท่าไหร่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับเรียกได้ว่ายอดขายย่ำแย่มากๆส่วนปลายเดือนนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของลูกค้ามากขึ้นแต่ก็ขายได้ดีขึ้นเพียงแต่ว่าอาจจะเจอปัญหาบ่อยหน่อยปัญหาเรื่องนั้นปัญหาเรื่องนี้ปัญหากับลูกค้าลักษณะแบบนั้นแต่การขายของนั้นขายได้ดียิ่งขึ้นมากกว่าช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่ความรักนะฮะความรักนะครับให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งสำหรับคนรักเลยนะฮะอยู่ๆก็มีเรื่องไม่เป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นจนทำให้คุณสี่นั้นรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เครียดกังวลแล้วก็หงุดหงิดมากๆอารมณ์ไม่นิ่งอารมณ์เสียเอาซะเลยสำหรับเรื่องความรักนะฮะให้ระมัดระวังดีๆส่วนปลายเดือนนะครับก็จะน้อยอกน้อยใจแล้วก็จะมีปัญหาการทะเลาะกันอีกช่วงต้นเดือนทะเลาะแรงแต่ปลายเดือนจะมีปากเสียงกันนะครับอาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการพ่อแง่แม่งอนหรืออาจจะไม่เข้าใจกันในช่วงปลายเดือนก็ได้เพราะฉะนั้นเดือนนี้สำหรับคุณสี่ความรักไม่โอเคครับส่วนคนโสดนั้นยังคงโสดสนิทอยู่หรือว่าถ้าเกิดแอบชอบใครเขาแล้วก็ตกเป็นมือที่3ก็ได้หรือว่าอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นโสดไว้ดีกว่านะครับส่วนปลายเดือนนั้นอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจว่าทำไมดวงชะตาชีวิตเราเกิดแบบนี้อยากให้มีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตเราอยากให้มีความรักที่ดีก็ลองใจเย็นๆดูก่อนนะครับในเดือนนี้ความรักไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับคุณสี่นะ การเงินนะครับสำหรับการเงินของคุณสีนั้นนะครับในช่วงต้นเดือนเรียกได้ว่าเงียบเลยนะการเงินไม่ค่อยเข้าเลยมีแต่รายจ่ายที่รออยู่เยอะแยะมากมายและจ่ายเรื่องไม่เป็นเรื่องหรือว่าเรื่องที่จำเป็นจะต้องจ่ายโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้อาจจะเกิดในเรื่องของแตกหักเสียหายจนเราต้องซ่อมแซมหรือว่าเราต้องแก้ไขหรือว่าเราต้องนำไปซ่อมหรือว่าซื้อใหม่นะครับเรียกได้ว่าเป็นแบบนั้นในช่วงต้นเดือนส่วนปลายเดือนนั้นอาจจะมีเรื่องรายจ่ายยังสูงลิบอยู่นะครับรายรับยังไม่เห็นทักสักเท่าไหร่มีแต่รายจ่ายกับรายจ่ายและการเงินก็ไม่ค่อยเข้าด้วยสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ครับเรามาดูโชคลาภฮะ โชคลาภในช่วงต้นเดือนอาจจะมีบ้างแต่ว่ามีน้อยนิดเลยเนี่ยมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาไหมมีนะครับแต่อาจจะเป็นเรื่องของกินของฝากเรื่องของน้ำจิตน้ำใจมากกว่าที่จะเป็นตัวเงินเพราะฉะนั้นโชคลาภไม่ควรเสี่ยงอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับส่วนปลายเดือนนั้นมีแต่จ่ายครับยังไม่เห็นโชคลาภจ้า ต่อกันด้วยนะครับสุขภาพในเดือนนี้นะครับให้ระวังอุบัติเหตุด้วยนะเล็กๆน้อยๆอาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะมีเลือดตกยางออกหรืออาจจะมีในเรื่องของการเป็นนู่นเป็นนี่ได้ให้ระมัดระวังอย่างเต็มกำลังนะครับอะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่าประมาทอย่าทำเพราะมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อรวมไปถึงนะครับสุขภาพก็อาจจะเกิดในเรื่องของการที่ป่วยกระทันหันเจ็บตัวกระทันหันหรือว่าติดไข้หวัดจากใครลักษณะแบบนั้นจะเป็นแบบอะไรที่แบบด่วนๆนะฮะแล้วก็ไม่หายขาดถ้าเป็นก็จะเป็นยาว15วันเลยเป็นมากกว่า15วันลักษณะแบบนั้นนะฮะจะไม่ค่อยหายเร็วเพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นอะไรก็แล้วกันนะครับ เรามาดูเคล็ดลับกันดีกว่าครับคุณ4ครับคุณ4จะต้องทำบุญเช่นเดียวกับคุณ3ก็คือปิดทองเททองหรือว่าปิดทองพระปิดทององค์เทพลูกนิมิตนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับทองทองเข้าไว้จะทำให้ดีมากๆ ฮวงจุ้ยของบ้านเปิดรับลมบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างประตูให้ลมเข้ามาสู่ในตัวบ้านยิ่งเข้ามากเท่าไหร่เขาว่ากันว่าการเงินจะยิ่งเข้าเท่านั้นนะฮะและก็ทำให้สว่างๆด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือปีนักษัตริย์ที่ต้องระวังได้แก่มะเสงวอกกุลและปีที่ส่งเสริมดีที่สุดได้แก่ขานเถาะมะแม่และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์โดยองค์รวมของคุณสีนะฮะของเดือนพฤศจิกายน 2563 ขอให้คุณสีใช้ชีวิตอย่าประมาทกันแล้วกันนะครับด้วยความปรารถนาดีจากหมอเบิ้ลและดูดวงโหราปัณยิ้มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับคุณสีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ